ของโรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคมนะคะ จะนำขบวนของกองทัพคณะสีแดงเข้าสู่สนามนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับวงดุริยางค์ของโรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคมด้วยค่ะ
คณะสีแดงต้องการรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทย เราคนไทยมีหน้าที่ปกป้องชาติ ซึ่งเมื่อก่อนเราใช้ดาบและปืนในการปกป้องประเทศ แต่ในปัจจุบันเราไม่จำเป็นต้องใช้ดาบและปืน หรือเอาชีวิตเข้าแลกแต่เราจะใช้วัฒนธรรมในการปกป้องประเทศ ดังพระราชดำรัสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ว่าผู้ใดรักษาวัฒนธรรม ผู้นั้นจึงเป็นผู้รักษาชาติ เราจึงนำชุดขัตติยนารีชาติมาใช้ในการเปิดขบวน ซึ่งผู้เปิดขบวนนำมาโดยนางสาวสุทธิตาวิทยาพล
สวยมากนะคะสำหรับชุดนี้สวยมากนะคะ สามารถประยุกต์เข้ากับความเป็นไทยได้ดีนะคะ
ตอนนี้ขัตติยนารีชาติของเรานำขบวนสิงหนาถหัสดิน กำลังจะเคลื่อนผ่านท่านประธาน สำหรับคณะกรสิงหนาถหัสดินนำมาโดยนายโอฬารกฤษยุติธรรม นางสาวสุรางรัตน์ยอดสุราง นางสาวเกตมณีเงินพรหม นางสาวชลิตาชูปาวนิช นางสาวสีตานันเกศรจิต นายวงศกรวุฒิมานพ นายนันทวัฒน์มโนสงฆ์นายนิติรัตน์แก้วไผ่และนายปิยางกูลบุรีรัตน์
สวยมากนะคะชุดของ